สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงสะพานหินนะฮะ ระยะทาง 200 กว่ากิโล 200 เมตร เดี๋ยวผมจะแบกเพื่อนของผมจักรยานนี่นะครับ BMC ขึ้นไปข้างบน ผมอยากรู้ซิว่าพละกำลังหรือว่าการที่เราจะแบกจักรยานขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันจะมีความสูงเท่าไหร่มองไปข้างบนนะครับ ก็สัก 200 เมตร เดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับ ไปนะครับไป เดี๋ยวขอแบกก่อน ก็ชิวๆนะฮะ การแบกจักรยานขึ้นข้างบน มันเหมือนกับว่า มันได้ระยะทางดีครับ เดี๋ยวเราลองไปพร้อมกันนะฮะ ยูฮู สวัสดีครับ ฮึบฮึบ200 กว่ากิโลเมตรไอ้200 เมตรนะฮะ ดูแล้วก็โอเคครับ กับระยะทางบน ว้าว รองเท้าลงไปหนึ่ง รองเท้าลงสอง ไปต่อฮะ200 กว่าเมตร เราต้องไปให้ถึงครับ ตั้งเป้ากันมาแล้ว เหนื่อยดีครับ เฮ้อ โอ้ เหนื่อยดีเหมือนกันฮะวันนี้ แบกจักรยาน ขึ้นวัดสะพานหินนะ โอ้ เหนื่อยครับ เดี๋ยวพักก่อน นิดเดียวนิดเดียว ข้างบนสวยนะฮะเนี่ย สวยแท้สวยแท้ข้างบนสวยแท้ ไปต่อนะครับ อีกไม่เท่าไหร่ครับจะถึงจุดหมายแล้ว แบกจักรยาน ขึ้นวัดสะพานหินสุโขทัยนะครับ มีทั้งหมดอยู่9อำเภอ มีคีรีมาศนะฮะ ลานหอยอำเภอเมืองนะครับศรีษะเสียมโลงนะครับทุ่งเสลี่ยมศรีนคร สวนคโลกนะครับ แล้วก็ยังไม่เอ่ยถึง ก็ สุโขทัยมีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่ครับมีอุทยานนะครับ อุทยานสุโขทัย ยิ่งท่านผู้ชมฟังไปเรื่อยๆรู้สึกจะมีเสียงหอบมาจากผมด้วยสูงไหมครับ200 เมตรฮะ พักอีกสักชุดหนึ่ง เหลืออีก10 กว่าเมตรนะครับแล้วจบ จาก จุดนี้นะครับ ขึ้นต่อนะครับ เหนื่อยเหมือนกัน มาเรื่อยๆแล้วครับ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ในสุดครับเราถึงที่หมายแล้วครับ วัดสะพานหินข้างบนครับ นะฮะ ถึงวัดสะพานหินแล้วครับ